ซุมเจ้าพากันกินหยังอ่ะนะชาวบ่พาชาวขาย
ก็กินนะนี่แหละเฮาถูกข์เฮายากเนาะ
กิน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กินอีหยังอันนี้หึ
กินนะนี่แหละนี่
กินเมียงพ่อแม่พี่น้อง
อีหยังอันนี้แลนะ
หักบักพริกใส่ในมะกล้วยแล้วก็หัวจิงไก่กินนะนี่แหละเนาะเฮาทุกข์เฮายากได้เฮาบ่มี แนวกินก็บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ยข้าวกินก็บ่มีพี่น้อง ยุบบดแดงใส่เด้อพี่น้องเด้อ เฮาทุกข์เฮายากเฮาก็กินแนวนี้ได้ นี่พี่น้องเอ้ย คนทุกข์คนยาก ทุกข์ยากแล้วข้าวกินก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
กินหมดแดงแทนข้าวพ่อ
กินหมูแดงกับหัวจิงไข่แทนข้าว
อืมถูกยากหาหัวซิงไข่มาแต่ใช้จากกองจนเพลงอยู่นี่
ขอเข้ามา
โอ้ ยคอเข้ามาแล้วพ่อแม่เอ้ย
มากล้วยได้สะบันไปหลักขมาบ่
มากล้วยกับคอเขาเฮาถูกข์เฮายากเด้
หมอได้สนะ
หมอกับ คอเข้ามา เขาทิมแล้วเขาก็เก็บเอาแล้วนี่ มันเก่าแล้วเด้
เอา
ดำดำเพราะ
อวยพรเป็นอยู่อวยพร
เป็นหรือพร
อวยพรเป็น เป็นแล้วอวยพรอวยพร
เอาต่อต่อ แซ่บบ่
แซ่บฮะแลมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
น้องตอนนี้น้ำก็ดิ ใกล้สิบกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิดน้ำมันนี่สิสิบลิตรแหละ คือสิบแล้วบ่จ๊ะ
ลงใช้ผมบักกุ้งมันเหมา
ง่อยเบิ่งตี้น้องความลึกมัน นี่มีขี้ต้มซื่อๆคันบ่มีขี้ต้มแฮ่งลึกกว่านี้ อันตะพังมันเจือนลงซื่อๆจูบล้างน้องเลยพี่น้องที่แรกก็ว่าสิบ่จูบดอกคิดว่าสิเอาน้ำไว้ตกกะแหละแต่ว่า พอดีอั่นเจโบหันปล่อยปลาตอนนั้นก่อนสิดำนานั่นซาวปลายถุงพี่น้องเอ้ย
ไอ้สิมีเป็น
หากบ่ได้กิน มันมีปลาเก่าปลาใหญ่ที่เคยเลี้ยงปีก่อน แล้วมันค้างอยู่ในหนองนี่แหละ เอามันบ่ได้ มันก็เลยกินปลาน้อยเบิด เจโบก็เลยอยากล้างหนองเนาะพี่น้อง ล้างหนองแล้วก็เดือนหกจั่งเอาน้ำเข้าใหม่ จั่งสิได้ปล่อยปลากินได้ Thank you เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกันเนาะพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้ เฮ็ดหยังอันนั้นค้างเสือค้างแพน่ะบาดนี่ อ้าวสองคนน่ะก็ไปนอนเอาควันไผ่บาดนี่
กอดเข้าไปแล้ว
จีห้อยถาจีป้าพี่น้องเอ้ยมาแต่เช้าบ่ได้ข้าวเช้าซ้ำกินแต่ข้าวสาย
ยังมาซอยอยู่
มาลุ้นนำกันพี่น้อง
อ้าวใส่เสื้อสีขาวกูสิลงอากาศ
น้ำกำลังบกตอนนี้
กัดเป็นผ้าจับค่ะ
นั่นน้ำ
ไปเอากัดข้างอ่ะป้าน่ะ โย
เสียงยังพี่น้อง คือดังกระดอกกระเดี่ยแท้
เสียงผู้คาแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ใส่ลูก
ใส่เสื้อสีขาวสิมันลงขี้ต้ม
โอ้ยขอยบ่ลงเด้อขอยสินั่งเบิ่ง
นี่ใช่คือบ่เห็นปูเห็นปลา
อะไรปลาซิวบ่แหนบๆอยู่นั่นแหละ
เออ
นั่นแหละขอยสิมาก้อยสู่เจ้ากินซาโบย
เอาแลพี่น้อง
นั่นแหละ
ตายแล
เทีย้งอันหนึ่ง
ว
อันนี้ครู
จูบน้ำจูบไส้อันนั้นเป็นสิบลิตรผู้จูบ เพื่อสิบกนี่ น้ำพี่น้องเอ้ยเป็นแม่อยู่ โอ้ไหลลงไต เบิ่งแล้วพี่น้องน้ำบกเลย พากันตื่นเต้นเพิ่นสิลงงุมปลา ลงจับปลา
อย่าไปขวาดตีสองไอ้น้องนะบักคึมกับบักดำน่ะบักคึมกับบักเบียน่ะ
มันยังมาทะลง
น้ำมันเนาะ
เดี๋ยวถ้ารุ่นถ้าส้มน้ำกันพ่อแม่พี่น้องว่าสิได้จักโต
จนนั้นมันค่ำเลย
อ๋อผมมาหิวพี่น้องเอ้ยเป็นน้ำมันกับเบิร์ด
โอ้ยกูจิ้มก็ได้
ดำจังหน่อยตกลงหันแม่ตี้ซ้ำได้คันเปื้อนเสียผานะ ลูกเคยขาบ้านนาห้อยป้ามกับปลาลายพามาจูบเบิ้ล
บัวเบียบัวเบีย
สี่ร้อย
เออโดนตัว
ผลสุดท้ายแล้วบ่มี
อะก้อยบอก
ตายแล้ว
พ่อกตามาได้ป้าละจ้าโต๊ะ จังไรมันบ่ไร
กระทังข้างหลังน่ะนะ
อันเด้กระทังนะ
อาจจะยังโซ่เลยนะ
อันเด้กระทังนะ
โตเที่ยวจะบอกนะ
เบิดน้ำมันหาลิตรน้องมาแล้ว
ได้ค่ะบ่สิบลิตร
น้ำมันที่สิบลิตรนะก็ได้
กระทังน่ะนะน่ะกระทังใหญ่น่ะนะ
ยากยาก ยาก
น่ะนะกระทังข้างหลังน่ะนะ
ยากสินี่เออพูด
เนื้อขี้ต้มเต็มเบิด
เอากระทังมาในพี่เบียร์ ลงตลาดเลยนะ
เบียร์เงียงมันปักได้ลูก เงียงมันปักได้ค่ะ
ครับ
มันปักมือเบียร์
ว้าย เขาหูเขาตาหมดแล้ว
ก็แม่นจ้ะ
มันล้างนะ
น้ำกินได้แถวนี้บ่มีบ่
มีใครชู้
อยากกินแล้ว
มันก็จีจีจะบัน
<laughs>
เนี่ยพริกไม่ได้บาทนี่ เอาไป
อยู่มือมันปุ่น
นี่ใจนะ
เออยังไปยังไป
ตายครับตายแล้วบาทนี่มาเลยไหน
ตายเลย บ้านเดือบ้านซาน เบิ่งแน่
จูบคืน ใช่แล้วก็บอก
ว่าแล้วว่าป้าบุยใบบุยใบเอ้ยเอ้ยเบิ่งแน่นี่เมดน้ำมันไป
โอ้ยเมื่อนี่กินเอาเมื่อแบ่งกันกินแล้วเฮาก็เอาไปขายตลาดบ้านหินบ้านหน้าห้อยปัง
ป่นกินยังบ่
เนาะ
บ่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 
คนยังบ่อิ่มเลย
ดูตรงนี้ยังบุยวิ่งแล้วเนี่ยน้าวันอ้าว
บ่บ่บ่
น้ำพี่อาย
อันนี้
เจ้าอื้อผู้เดียวเจ้า
เจ้าว่าป้ามีบ่
บ่ ไปเสือเจ้าเจ้าผู้เดียวเอง
มีแต่เจ้าผู้เดียวแหละป้ามีน่ะติ
บ่ป่านั่นนะมันมีมันกี่ตกมัน
อีนะขี้ตมอีนะ
เออเออ
บ่มา
เออ
เนี่ยเขาสิว่าเอา
เออเออจะเอาเจ้าตัวตัว
ปลานั่นเอาเจ้าบ่มีปลานะเจ้าวะ
อ้าวปลาดุกคือบ่เห็นบ่
นี่อยู่
ปลานั่นลายขี้ต้มมันเลิกเสือกู
มีอยู่มีอยู่ บ่เชื่อดอก
ปลานั่นอันอลีปลานั่นมีอลี
ไอ้ยาจะโอ้
อาลีบ่
ใจมันเชื่อเด้อเด้อ
อลีบ่เบี่ยง
โอ้ยปดน้องก็จะสามโตกันสิมาหวานของหามสิบุยบี้บุยบี้แล้วกูบ่
ยกขึ้นยังวะ
นี่ติเบี่ยง
อีบ้าบ่เบิ่งแน่กี่ต้มนะมัน
บุยบิบุยบิกับบุยปลาสามโตบ่จ๊ะ
โอ้ย อยู่ฟ้าสุดกูว่าเบิ่งแน่กี่ต้มมันจะ แม่แล้วชุดละหัวยิงแขวอยู่เพิ่ง เฮ้ย
ใจอยู่บ่อือบ่เชื่อเด้อเอ้ย แล้วกันนี้เอ็นเอ็นเอ็นป่ามันมีได้
<laughs> บ่พาเหยียบอยู่บ่บ่พาจักโต
เชื่อ
เหยียบอยู่บ่จักโต ผลกระตกพอพ้นแหละนี่
อีกนะตบเด้อ
โอ้ย บ่คุ้มบ่คุ้มบ่คุ้มพี่น้องเอ้ย
ได้เงินซื้อน้ำมันได้แล้วเฮ้ย
เออจะได้เงินซื้อน้ำมันเด้ เบียร์เอ้ยมันเปื้อนขึ้นแม่
ปลาตามมึงลงไปมึงได้จากโตปลาน่ะ
ได้ ได้แต่มันเที่ยวที่จะทำ นี่โทรศัพท์น้องกูออก
ปลาขอปลาเก่งกับบ่
บอกหัวยิงมือ ต้มหลายกว่านะ
ยังไง บ่ผูกกระช่างไงว่าพ้นตก
ให้มันเข้านอนตารางเที่ยง
กูก็ลืมมันเมื่อเลย
ให้มันนอนตารางเที่ยงบ่
เออให้มันเขานอนตารางดีกว่า ให้มันนอนตารางเที่ยงกูก็ลืมว่าพ้นตกมื้อนี้ เออเออเออบ่ต้องผูก
อืม
ขนาดกบโตลงมาสองโตยังเป็นยังโตสุดจะเว้า
พอแล้วพอแล้ว
อะไรครบตัวหนึ่งเด้อ
โอ้พอแล้วพอ
ไอ้บอกมีปลาเลยโอ้ยป่าน้ำไปทำน้ำปลาบุยบุยเนาะอ้าว ไม่เชื่อว่ามีปลากี่ต้มมันหลายพูดมันยังได้อยู่เทิงอยู่นี่พูด
อืม อืม
เออ
โอ้ย
โว้
นี่ปลาน่ะชุบเมื่อรถกูสินอนถ่ายปลาก็ได้
นอนเอา
นอนเอาโลดเอากับตัน
นอนนอนหมดคืนมันก็บ่ขึ้นมาดอก
อ๋อไม่สั่งบ่
ว่า อาจารย์คันคันคัน
มันก็สิมีอยู่
ไอ้คันเจ้านอนเฝ้าใดนั่นนั่น
มันปลาบ่มีนะมันดูดแต่แรกมันมาบุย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 ผู้ก็มีผู้ก็มีพี่ก็มีสุดยอดก็ป่านะ
อันนั้น
ตัวเดียว
เฮ้ย
มันไปใช้เบิร์ดสปาน่ะ
ปลามันเครื่องขี้ตมอันนี้ไหนเนี่ยไอ้เอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย สันหลังเวทเอ้ย
มันอยู่ในขี้ตมก็มีเด้อ
ปลามันขนที่ต้มเบิดเสือคน
อืมมันอยู่ในขี้ตม
ร้อยสัตว์วุ่น
บากอันนั้นไปประกวดขี้ต้มเล่นลงหลุมนั่นน่ะกับขวดขึ้นเทิง้ว่าว่าไปจะประกวดลงหลุมนั่นน่ะ
โอ ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยปลาดุกกันนี่ฉับขาด้วย
อุ้ยเราเห็นปลาดุกใหญ่เขาบอกกล้าจับตัวใหญ่จับฮะ
มาเบิ่งปลาพี่น้อง อืมได้เท่านี้พี่น้องเอ้ย
บอกกล้าจับ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิถือเงียงมัน
นี่ป้าลายของแท้นี่กุ้งกระซิวก็เต็ม
พี่น้อง
อ
ปลา
ืม
อ้วน
เออเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสิซีหมึงปลาแซ่บหรือบ่แซ่บเนี่ย
เดี๋ยวใส่ใส่
ปลา
อืม
นี่หนึ่ง
โดบักใหญ่
โอ้ย
มีแต่ตัวใหญ่ๆบ่
เฮาเห็นปลาพอใดพอดี
เบิ่งปลาดูปล่อยชาวทงหาได้กินชำ
มีช้างนี่
อ้าวเบิ้งลูกเบิ้งออก
นี้
มีช้างนี่
ปลาปล่อยแห่งบ่มีพ่อโต
เขาทุกข์เขายางเขาก็เลยได้ชำนี้
มีสี่นี่ มีห้า
มันต้องอะไรมัน
นี่
อืม
แรกไว้ถามสิเปิดออกมาเปิด
มีหกนี่
คันสันนั้นนั้นนั้นเจ้าเอามือ
เอากุ้งมาก่อยถามเอ้ย
มีเจ็ดนี่
ยืนยันโลดมือแรงนั่น
โอ้ยอย่าเก็บออกมาลูกเอ้ย
คันเจ้าเห็นเกินหาโตปลาดุกนั่นคอยเชื่อเจ้า
อ้ว
อย่าเก็บออกมาลูกอย่าเก็บออกมาเอามันเข้าไปนะฮะละ
นี่ หนึ่งในนี่น่ะ
เอาข่าวไปลูกอย่าเอาออกมามันสิตาย
ว้าว
มันหล่น
แห่งสั้นหลังโอ้
ว้าว
อุ้ยป่ามันลายหน่อย
เก็บอันไหนนะปลาซิวกับกุ้งเหี่ยอยู่นะ
อู้
ยังกระทาง
บรึกบรึก
โอเคเนาะพี่น้องสรุปก็คือ
ปลาเบิดพ่อแม่พี่น้องเลย
ปลาเบิดพี่น้องเอ้ยปลาบ่มี
สรุปคือพี่น้องน้องขี้ตัว
เบิดน้ำมันไปสิบปลายลิตร พี่น้องเอ้ย
บ่เมื่อก็ซื้อบ่มีก็ซื้อเมื่อแล้วเด้อกูสิอยู่กับเมาดอก
มาขึ้นนะขึ้น
อืมอยู่รถเอากับหลาน
โอ้
คลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพบกัน
ได้อีกตัวแล้ว
นั่นเห็นบอกว่าป้ามีมันยังอยู่ในพื้นพุ่นีปลาตอง
ใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำบายด